สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ร้านอาหารริมหาดค่ะ Jeg sitter på en restaurant framme stranda i Thailand. Drøm med bikini. Ja. นั่งอยู่ร้านอาหาร ริมหาด ใส่บิกินี่ค่ะ เซ็กซี่ขนาด เซ็กซี่ too much. กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง Eat food with me. เอ๊ะ เฟรนช์ฟราย ออเดอร์บัตเทออืม A little bit พอ หน่อยหน่อยพอกินหลายไม่ได้ Sticky rice, sticky rice ข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวค่ะ Turkey shirt ตกเนื้อแห้งเฮ็ดเองค่ะ เอ้า อยู่รีสอร์ทจะทำเองได้ไง โอ้ย อยู่ร้านอาหารริมหาดนะคะ En restaurang framme stranda en plage i Thailand. Papaya salad ตำบักหุ่งจะไปใส่บักหุ่ง อันนี้ผู้ใดอยู่เมืองนอกเด้อจ้า ถ้าบ่มีบักหุ่งก็ใส่ carrot กับบักแตงผสมกันตำตำตำยายบรุกแก อุ๊ย ตาย โอ้ restaurant use carrot and cucumber for make salad to me. Papaya salad. ปลาแดกซอสปลาร้าสับจ้าพี่น้อง Rotten fisk พาสต้าจำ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  in Thai จำไปจำไปขิง ขิงกันโควิด Ingefär ชิงกะแซ่บแซ่บ Very good.
กดแม่ส้มไหมครับอืมใส่บิกินี่มัน หรูหรา คือจะว่าเป็นร้านอาหารอยู่ริมหาด ใส่บิกินี่กินข้าวพร้อมปัดโทอีแม่ ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ เหงื่อแตก Svette sitter på restaurant ved stranda. อืม อืมอืม มักแตง กินคนเดียว กินผู้เดียว Eat alone บ่ได้ใส่ช้อนกลางเด้อค่ะ บ่ใส่ช้อนกลางเพราะว่า กินผู้เดียวเนาะอืมเนาะ บอก บอกเด็กเสิร์ฟไว้ว่าบ่ต้องเอามาดอกช้อนกลาง กินผู้เดียว จั่งซี้เลย Jeg har sagt til servitrise eller servitør at jeg trenger bare den skje og pinne er nok fordi jeg spiser alene, ikke sant? จิบเบียร์เย็นๆ เบียร์คือบ่มีฟอง เบียร์ประเทศใดวะ Øl. Tulle. Juice. เว้าเล่นซื่อๆน้ำบักแอปเปิล อืม อืม อ้าว อืม เด็กเสิร์ฟลืม เอาผ้าเช็ดปากมาให้อืม Servitrise glemte å gi serviette til meg. Jeg må gå og snakke med dem først. ไปบอกเขาก่อน โอ้ โอ้ย เอา serviett มาให้ข่อยทอน เอาอันผ้าเช็ดปากมาให้ข่อยทอ มาแล้วครับ มาแล้วค่ะ อืม เด็กเสิร์ฟเอามาให้แล้ว Dem kommer med servietter. อืม อืม Serviett En serviett, to servietter. ผ้าเช็ดปากหนึ่งผืน โอ้ย คือเผ็ดแท้ Spicy a little bit. อืม เดี๋ยวกินข้าวแล้วไปอาบแดดแล้วค่ะ Ferdig å spise og så gå på stranda og sole meg นะ อุ้ย นั่งกินข้าวริมหาดมันก็แซ่บแท้ อืม ต้องไปแล้วค่ะต้องไป กินอิ่มแล้วเดี๋ยวสิเอิ้นบอยมาเก็บตังค์แล้วก็ สิไปอาบแดดละ Jeg skal gå nå. Gå på stranda og sole meg. Håper dere liker min film og vil følge med. ถ้าอยากติดตามก็ กดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ กับนาง Auu Inter มื้อนี้ก็หมดเวลาแกนกินแล้วเดี๋ยวอั่น ต้อง ไปอาบแดดแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ งามบ่ชุดบิกินี่เซ็กซี่บ่บิกินี่ข่อย My bikini beautiful ไหมอืม ลาแล้วค่ะ